อุ๊ยแจ๊กกะจี้หัวใจกันบ้างดีกว่า
โอ้
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักคุณผู้ชมค่ะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคนบันเทิงนะโชว์หวานกันมาหลายคู่เลยนะคะแต่ว่าเอ๊ะมันมีอยู่คนหนึ่งมีอยู่คู่หนึ่งคู่รักซุปตาณเดชน์กับญาญ่า
อืม ค่ะ อืม เออ
บอกเลยว่ารักกันมานานแล้ววาเลนไทน์ที่ผ่านมาหรือวันไหนๆดีกรีความหวานไม่เคยแผ่วลงเลย
อืม
เมื่อวานนี้ค่ะในงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องดาหลาบุปผาฆาตกรรม
ว้าว
สาวญาญ่าเนี่ยนำแสดงด้วยนะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มาเล่าย้อนโมเมนต์วันวาเลนไทน์กับพี่แบรี่มาให้ชาวเราเนี่ยได้หวีดหวานกันค่ะซึ่งสาวยาญ่านะบอกว่าวิพี่ปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะเป็นวาเลนไทน์ที่แบบได้ใช้เวลาด้วยกันทั้งวันเลย
แหม โอ้ชุดสวยมาก
มันก็ happy แบบสุดๆค่ะ
ชมพูหวานแหววเลยอะ
ส่วนภาพที่ทุกคนเห็นนั่งรถไฟฟ้ากับพี่แบร์เพราะวันนั้นเนี่ยมันรถติดจริงๆ
อาจริงรถติดแถวสยามอะฉันติด4
พร้อมกับ มันติด
ชั่วโมงอะ
เธอจ๋าร้านอาหารนี่ไม่ต้องไปจองนะถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าไม่ต้องไปเข้าในเมืองค่ะเต็มทุกร้าน
แน่นมาก เอออุ๊ยน่ารักขึ้นรถไฟฟ้าไปเดตกันเหรอนี่ไงนี่ไงคนแอบถ่าย โอ๊ยพี่แบ๊ใส่สีชมพูประมาณนี้โอ๊ยเห็นมาแต่ไกลอะเนาะ
<laughs> ก็ความรักมันเป็นสีชมพูอ่ะแล้วก็ขิงด้วยนะว่าเจอยาย่าได้ตามรถไฟฟ้านะเพราะว่าไปพร้อมกับพี่แบร์นั่นแหละค่ะ
เออ อืม
ซึ่งปีนี้ถ้านับรวมแล้วก็เป็นครั้งที่15แล้วที่ทั้งคู่เนี่ยได้ฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกันนะโอ้โหซึ่งสาวยาย่าค่ะก็แซวตัวเองแบบน่ารักว่าปีนี้ไม่ได้ฉลองวาเลนไทน์แบบแฟนแต่ว่าฉลองในฐานะคู่มั่นนะคะพี่
โอ้โฮ ค่ะ ว้าว
แจ็คอย่าจิกพี่แจ็คอย่าจิกฉันเจ็บอย่าจิก
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกอีกสักพักเขาก็จะแต่งไงอ๋อ
อ๋ออะ ส่วนเรื่องที่โดนชาวเน็ตแซวว่าเป็นสาวคลั่งรักค่ะเพราะว่าอวดแฟนในรายการเป็น mentor สาวญาญ่าก็น้อมรับแต่โดยดีนะคะพร้อมกับบอกว่าอวดสรรพคุณพี่แบร์ไปก็เรื่องจริงทั้งนั้นแหละค่ะพี่
เออ ค่ะ อืม
ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ I have my own rabbit card ทุกรูปที่แบบบอกว่าแบบขอทวงนิดนึง รูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อ่ะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณ5 ก้าวนะคะเอาจริงๆวันนั้นคือกำลัง เวว่าเราจะเดินหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะ แต่ว่าใส่ส้นสูงพอสมควรก็เลยโอเคขึ้นก็ได้ เพราะปกติเวลานั้นจะเป็นเวลาที่เรามักจะเลี่ยงกันเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเต็ม แต่ว่าอันนี้คือนับแบบตอนที่แบบแค่จีบจีบแล้วเขายังไม่ได้ขอเป็นแฟนจริงจัง ไม่ค่ะ ปีหน้าอีกปีค่ะ ในฐานะคู่หมั้น
ฟังไปฟังมาเหมือนขิงข่าตะไคร้เหมือนกันนะเออ
ต้มยำเลยไหมล่ะบอกเลยว่าแซ่บมาก
จริงโอ๊ย
โอ้ยคุณผู้ชมขาสังเกตเห็นพี่แบร์แล้วอย่าลืมมองญาญ่าห่างไปแค่5
หวานจริง
ก้าวเท่านั้น
ใช่
พูดถึงญาญ่าด้วยจ้ะเรื่องนี้ร้องเรียนใครได้บ้างโอ้ออกมาร้องเรียนพี่ๆสื่อด้วยนะคะ
อืม เออ
แหม่น่ารักจริงๆเอาคุณผู้ชมค่ะในงานวันเดียวกันนี่แหละเมื่อคืนนะ ต้องบอกว่ามีคนฟินไม่แพ้ FC ที่มารอเชียร์นักแสดงงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือหนุ่มริววชิรวิทย์
นี่ ค่ะ อุ๊ยหล่อจัง
เรียกว่าแบบว่าติ่ง complete มากๆเลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเพราะหนุ่มคนนี้นะเป็นแฟนคลับตัวจริงคู่จิ้น
อืม
NY ตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้เข้าวงการเลยจ้ะ
ค่ะ
ซึ่งพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับสาวยาญ่าค่ะก็ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสุดๆงานนี้ยอมเผยโมเมนต์ความติ่งสุดน่ารักนะเจ้าตัวฟินขนาดไหนเอ้าไปดูจ้า
ถ้ามองในมุมที่เป็นแบบเป็นแฟนคลับคนหนึ่งก็ complete ในการทำงานมากๆครับ ที่แบบได้ทำงานกับพี่ย่าพี่ย่าเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วเราเป็น NY ด้วยชอบทั้งพี่แบร์พี่ย่าเลย ตั้งแต่แบบ ดวงใจอัคนี เกมร้ายเกมรักธรณีนี่นี้ใครครองรอยฝันตะวันเดือดอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นเขาสัมภาษณ์ของช่องที่แบบพี่แบร์หลุดคำว่าเรียกที่รักออกมาเงี้ย
จำได้
ผมก็แบบว่า แบบเปิดให้ใครสักคนในกองถ่ายเอาไป
เราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
อย่างเงี้ยครับ ผมดูติ่งพี่ๆเขาเกินไปนะครับขออนุญาต
เอาล่ะนะคะ
เธอจ้ะตอนแรกฉันก็คิดว่าเป็นแฟนคลับธรรมดาแต่พอไล่เรื่องละครมานี่คือแบบว่าอ้าวตัวจริงนี่นา
เออ ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงนะคะโอ้โหชื่นชอบกันมาแล้วก็ได้มาร่วมงานกันด้วย
เออน่ารักดีนะคะ
ค่ะมาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้ค่ะบอกเลยมีคนหาย
เอ้าถ้าใครหาย
น้องก้าวสุภัสราคุณผู้ชมว่าไหมน้องก้าวอ่ะที่น่ารักน่ารักตัวเล็กอ่ะคือช่วงหลังไม่เห็นนางเล่นละครเลย
เออ เรื่องจริง